คือตอนเนี้ย 7,000 แล้วแบบฟินแล้วอ่ะก็คือใช้สูตรเดิมแบบเมื่อวานเลย
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงโจรสล็อตนะครับผมก็กลับมาผม <coughs> เอาใหม่ <coughs> เอาละครับผมก็อยู่กับผมในเอาใหม่ เอาละผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนั่นเองนะครับผมก็อยู่ในเกม Penalty นะครับผมค่าย Evo Pay นั่นเองนะครับผมก็จะมาใช้สูตรเดิมเลยนะครับผมก็คือมีคนเขาบอกมาว่าสูตรเนี้ยคือเกมเนี้ยเขาจะแจกแค่3ตาแรก 3-4 ตาแรกอะแล้วจากนั้นเขาก็จะไม่แจกแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยปิดเกมทิ้งไว้วันหนึ่ง แล้วก็เข้ามาเล่นใหม่นะครับผมดูซิว่า มันจะเป็นอย่างสูตรจริงหรือเปล่านะครับผมอย่างเมื่อวานเนี้ยผมเล่น3-4 ตาแรกเท่านั้นแหละก็คือ3ตาแรกก็ได้มาเลย 6,000 นะครับผมวันนี้ผมจะมาย้ำนะครับผมก็เตรียมทุนมาสำหรับ4ตานะครับ เอาไว้ในบัญชี 2,000 นะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม bet ไปเลย500นะครับผมตาแรก เยอรมันปะทะอังกฤษ <coughs> ตาแรกแดกกูไป500สูตรนะครับผมอันนี้เป็นสูตรนะก็จะเล่นแค่3ตานะครับผม4ตาอ่ะผมแถมไว้4ตา ได้ก็คือได้นะเสียก็คือเจ๊งไปเลยเอ้าไป 1สุด2สุด3สุด สุด4โอ้โห โอ้โห โอ้โห4ดอกแล้วครับผมตอนนี้ 7,600 นะครับเมื่อวาน bet 400ได้ 6,100 ตอนเนี้ย ก็คือถ้าเก็บอ่ะก็คือ 7,000 เลยนะครับผมเสียตาแรกไป500ถูกไหม แล้วก็ตาที่2 500ก็คือเป็นเงิน bet เพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะ อยากกดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือผมได้มา 7,000 แล้วไง 7,000 แล้วไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าใครอยากเสี่ยงนะ มึงไปเสี่ยงกันเอาเองเลยคือตอนเนี้ย 7,000 แล้วแบบฟินแล้วอ่ะก็คือใช้สูตรเดิมแบบเมื่อวานเลยนะครับเพิ่มมาอีก100เมื่อวานใช้400วันนี้เพิ่มมาเป็น500นะครับผมก็จะขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงก็คือถ้าผมเตะแล้วมันเข้าอีกลูกเนี่ยคือ 14,000 นะครับมันคูณ30อ่ะ คือ 14,000 ผมได้แน่ๆนะครับแต่ผมจะไม่เตะผมจะเก็บแค่ 7,000 ฟับ 7,600 โอ้โหเป็นไง เป็นไง เป็นไงเนาะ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 เกมเนี้ยมันแจกแค่3-4ตาแรกเขาบอกแค่นั้น2 3ไม่รู้อะแค่เนี้ยเล่นแค่เนี้ยพอนะครับแล้วเราก็ ลดเบ็ด <laughs> ไปเล่นดูว่าตาต่อไปมันจะแจกผมบ้างหรือเปล่านะ ยังแจกอยู่ แต่ลูกที่2จะแจกไหมลูกที่2ก็ไม่แจกละ ลูกต่อไป แจกอยู่ไหม ไม่แจก แจกแจกแจกอีกลูกหนึ่งไม่แจกละ อ่ะ เล่นโอ้โหหนอเกมเนี้ย3ตาแรกนะครับไม่เกิน4ตา เมื่อวานผมก็3ตาไงตาเนี้ยตาที่2คลิปเนี้ยตาที่2ก็ได้แล้ว นะ แต่ผมเผื่อไว้4ตานะครับ นี่ คือไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะอย่างผมก็ได้นะใครอยากจะ test สูตรก่อนก็ test ได้นะครับ ลงตาแล้วแบบ5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยพอไม่ต้องทะลึ่งอย่างผม ลอง test สูตรดูก่อนได้แล้วก็เว้นไปสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย ผมมาเล่นตาหลังๆเนี่ยไม่เกิน2ตาเลยยังยิงเข้าไม่เกิน2ตาเลย เนี่ยตาแรกก็โดนเก็บแล้ว ตาต่อไป โดนเก็บไหมไม่โดนรอด แรนดอมรอดดูที่จะรอดถึงตา3หรือเปล่า เนี่ยไม่ถึงตาที่3แหละ มันแจกแค่ช่วงแรกๆจริงๆไม่กี่ตาแรกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้จบลูกนี้ก่อนอ้าว3ตาแล้วเนี่ย4ตาถึงไหม ไม่ถึงได้แค่3ตานะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จบแค่นี้นะครับผมก็สรุปกำไรก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,500 นะครับไม่รวมลูกไร้สาระที่ผมเตะเล่นๆไปเมื่อกี้นะ ประมาณ 4,500 4,600 นะครับประมาณนี้ ที่ผมได้มานะครับผมก็สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับช่องโจรสล็อตมีสูตรดีๆอย่างนี้มาแจกนะครับทุกวันนะครับแล้วก็มีคลิปฮาๆด้วยคลิปได้คลิปเสียลองทดลองสูตรคนนู้นคนนี้นะครับผมมั่วๆซั่วๆกันดูนะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร กลุ่มเขาเรียกอะไรช่องสำหรับแชร์สูตรแล้วกันใครมีสูตรก็คอมเมนต์ทิ้งให้ผมลองได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนดูแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้หลามแดงลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย แก โจรสล็อตไป